สีกันอ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ออกมาเป็น
A few moments later.
ได้มาแล้ว ดีใจมากๆเลยนะคะ มันมาถึงแล้ว มันมาถึงเมื่อวานค่ะ แต่ว่าสภาพกล่องที่มาถึงบ้านอบเชยนะคะ คือเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือทั้งแตกทั้งขาดนะคะ กล่องคือแบบไม่เป็นรูปไม่เป็นทรงนะคะ คือแบบดูดิ เฮ้ย คือมัน คือจากประเทศจีนมาประเทศสวิตนะคะ ไม่รู้ว่าเขาโยนพัสดุอบเชยไปกี่รอบแล้วนะคะ พอเปิดมานะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เป็นแบบนี้ เครื่องฉายแสงมอนิเตอร์นะคะ แล้วก็มีสายชาร์จมาให้ มีคู่มือการใช้งานของมันนะคะ มันทำงานยังไง แล้วก็มีรีโมทด้วยนะคะ มีคนถามว่า เอ้า เอาไว้ทำอะไรนะคะ แล้วมันฉายแสงยังไง เอ้า ก็คือนะคะ มันจะเป็นแสง แสงที่อบเชยเลือกนะคะ มันจะเป็นแบบแสง เอ่อ ใช้แสงเป็นแบบกาแล็กซี่นะคะ เป็นลาย ลายน้ำนะคะ คือเวลาเราเสียบปลั๊กไปนะคะ มันก็จะส่องขึ้นมาบน บนผนัง ผนัง ผนังอะไร
One eternity later.
ผนังเพดานนะคะ ข้างบนนะคะ พอมันส่องแล้วมันจะเป็นแบบให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่ในแบบกาแล็กซี่อะไรแบบนี้ คือเรากำลังล่องลอยอยู่บนโลกนะคะ แล้วเครื่องนี้มันเหมาะกับทำอะไรบ้างนะคะ ใช้ได้ทั้งใครที่อยากมีปาร์ตี้ที่บ้าน เครื่องนี้ก็โอเคเลยค่ะ คือเวลาที่เราเปิดเพลงดังๆนะคะ มันจะเป็นแบบแสงมันจะมาแบบจังหวะตุ๊บตุ๊บของเพลงนะคะ มันก็จะเป็นแบบ เออ เหมาะสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง มาค่ะ คือปีที่โรคระบาดนะคะ คือปีที่แบบเราไปไหนไม่ได้เลย อยู่แต่บ้านอะไรเนี้ย เครื่องนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะคะ อย่างที่สองเขาบอกว่าใช้ได้กับตอนดึกนะคะ คือเอาไว้เปิดแบบว่าเหมือนตกแต่งห้องอะไรแบบนี้ให้ห้องสวยงามอะไรแบบเนี้ย เหมือนแบบให้ห้องไม่น่าเบื่อนะ แล้วก็ ตัวที่สามนะคะ ใช้เอาไว้แบบ รีแลกซ์ได้ ใช้เอาไว้แบบเฮ้ยพักผ่อน หรือว่าวันไหนที่เราแบบอยากยืดเส้นยืดสายทำโยคะอะไรเงี้ย แสงเนี้ยมันโคตรเหมาะเลยอะคือมันสวยมันได้ ตอนเวลาดินเนอร์นะคะ เราก็ใช้แสงนี้ได้ คือมันเหมือนเราไปร้านอาหารปะ เหมือนเราไปร้านอาหารตอนเย็น แล้วเขามีแสงแบบข้างบนอะไรแบบเนี้ย ให้มันรู้สึกเหมือนแบบเออบรรยากาศมันดีเอาไว้ทานได้ แล้วก็ อีกอะไรอะ ใครที่มี game room นะคะ คือแบบห้องเล่นเกมอะไรแบบเนี้ย มันก็น่าจะเหมาะนะคะ เพราะว่ามันเป็นแสงที่แบบเหมาะกับการเล่นเกมด้วย หรือว่า พื้นหลังสวยๆ ในการถ่าย YouTube อะไรแบบเนี้ยก็ได้ เดี๋ยวเราไปลองทำกันดูเลยค่ะ ว่า มันจะสวยแค่ไหนนะคะ เมื่อวานอ่ะ มันมาถึงแล้วเลยอบเชยลองเล่นดู พอจะมีทักษะอยู่นะคะ คือเครื่องเนี้ย มันจะต้องเสียบสายไว้ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวอบเชยไปเอาเครื่องชาร์จแบตก่อนนะ คือมันมีแต่แบบเนี้ย มันมีแต่แบบนี้มาค่ะ มันไม่มีปลั๊กเสียบกับที่เสียบปลั๊กอ่ะ เดี๋ยวเชยมานะคะ มีที่เสียบปลั๊กตรงกลางที่นอนแค่ข้างล่างที่นอนตรงนี้ค่ะ คือมัน มันจะลำบากหน่อย เดี๋ยวเชยจะเสียบก่อน เสียบ อ่ะ เสียบยากอ่ะ มันหารูไม่เจอ เฮ้ย แล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ๊ย
One eternity later.
อ่า เสียบได้แล้วนะคะ แล้วสายชาร์จแบบอบเชย คือมันพิเศษตรงที่ว่ามันมีที่ชาร์จสามแบบเลยนะคะ คือมันไม่ต่างจากสายเนี้ยค่ะ เนี่ย มันก็เราอบเชยก็สามารถใช้ สามารถใช้อันนี้ได้นะคะ แทนกันได้นะคะ นั่นก็แปลว่าอบเชยไม่เอาสายนี้แล้ว เอาไปไว้ข้างล่างซะนะ ก่อน ก่อนอื่นนะคะ ต้องเสียบไปแบบนี้ก่อน หาที่เสียบก่อน โอ้ย อบเชยขอตั้งกล้องก่อนนะคะ ไม่มีมือเสียบอ๋อ ที่เสียบตรงไหนวะ
Bluetooth connected.
เสียบแล้วมันก็มีไฟออกแบบนี้นะคะ จะมีเป็นแสงเลเซอร์ตรงนี้ แล้วก็มีแบบ เออ อะไรไม่รู้อะ เม็ดเพชรหรือเปล่าคะ ไม่รู้เหมือนกัน นี้กดปิด สามารถใช้รีโมทได้นะคะ แล้วก็สามารถเปิดทางรีโมทได้ แล้วก็เปิดทางตรงได้ตรงนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีปุ่มให้เลือกเยอะเลย เดี๋ยวเชยจะกดเปิดนะคะ กดเปิด นี่ คือมันใช้งานได้หมดเลยค่ะ กับรีโมทนะ เดี๋ยวเชยจะลองปิดไฟตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าแสงบนเพดานห้องค่ะ มัน มันจะออกมาแบบไหนนะ เดี๋ยวเชยจะเอามันมาไว้ตรงกลางๆห้องหน่อยนะคะ อืม อ่ะ เชยจะปิดไฟละ ปิดประตู ปิดม่านด้วยนะคะ ให้มันไม่มีแสงเลย นี่ ปิดม่านแล้วนะคะ แล้วก็จะปิดไฟ อ่ะ ตอนนี้เริ่มมืดแล้ว ให้มองผนังเพดานของอบเชยว่ามันเจ๋งแค่ไหน เอามองไปข้างบน อ้าว เห็นไหม คือมันเจ๋งอ่ะ คือแบบ นอนตีตีนได้เลย คือแบบเหมือนนอนดูอวกาศนะคะ อ่ะละค่ะ แล้วเจ้าเครื่องนี้นะคะ ถ้าเรากด อ่ะ เราจะบอกว่า ไม่เอาเลเซอร์ก็ได้นะ เลเซอร์มันก็จะปิดลงนะคะ เลเซอร์เขียวๆเนี่ย เอาแค่แบบลายน้ำแบบมองเพลินๆอะไรแบบเนี้ย หรือว่า เลเซอร์ ไม่เอาเลเซอร์ อ่า แบบนี้ได้ โอเคมองไม่เห็นอะ อืม จากนั้นที่สองนะคะก็คือ เราสามารถ เปลี่ยนสีได้นะคะ เราจะเลือกสีโอเคมองไม่เห็นอะ มองไม่เห็น อ่า เปลี่ยนสี อันนี้เป็นสีแดงนะคะ อ่า เปลี่ยนสี มันก็เป็นแบบ มองไปเรื่อยๆนะคะ คือแบบสวยอะ่ะ คืออบเชยสามารถมองแบบนี้ได้ทั้งวันเลยนะ ไม่รู้สึกเบื่อเลยอะ่ะ คือมันเหมือน มัน การให้ความผ่อนคลายเว้ย หลังจากทำงานเสร็จอะมองภาพนี้แล้วแม่งเหมือนแบบ เหมือนคนติดยาน่ะ คือมอง <laughs> อ่ะ ได้อยู่นะคะ ได้อยู่ จากนั้นก็จะเป็นแบบ เลือกสี เลือกสีแบบว่าสีผสมได้นะ ผสมสีกันอะมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ออกมาเป็น แดงผสมฟ้านะคะ หรือว่าแดงผสมเขียวก็ได้นะ นี่ อ้าว มันก็จะเปลี่ยนสีไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือกดให้ลายน้ำมันเลื่อนได้นะคะ คือแบบให้มันเคลื่อนไหว ให้มันดูแบบมีชีวิตนะคะ เราสามารถกดให้ลายน้ำนะคะ เคลื่อนไหวช้าๆได้นะคะ นี่เป็นแบบนี้ เคลื่อนไหวเร็ว อ่า ลายน้ำเคลื่อนไหวช้า เห็นไหม สวยมาก ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ย ปุ่มตรงกลางเนี่ย คือเวลาเราเปิด เปิดเพลงอะไรดังๆ เอาไว้เต้นอะไรแบบเนี้ย ก็จะกดเป็นแบบนี้ เนี่ย คือตอนเนี้ย มันไม่มีเพลงนะคะ มันจะอัตโนมัติเลย ถ้ามันได้ยินเสียงเพลงอ่ะ มันจะเป็นแบบ ให้จังหวะ ให้จังหวะสีอ่ะ ให้จังหวะแสงแบบว่าเหมือนในผับอะไรแบบเนี้ย อ่า คือคุณสามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธแล้วก็ฟังเพลงในนี้ได้นะคะ คือมันมีลำโพงด้วยนะ นี่นะ กดตั้งค่าเวลาได้ด้วยนะคะ เอาไว้นอนอะไรแบบนี้ หนึ่งชั่วโมงได้ทั้งสองชั่วโมง แล้วก็ได้ทั้งสามชั่วโมงเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศอื่นกันเลยนะคะ
Tequila, tequila make me happy. Tequila,